วันนี้ป้ากำไลชวนมาทำโมบายสวยๆจากฝาขวดเลยนะจ๊ะ นี่จ้า มามาทำกันเลยนะคะง่ายๆค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ป้ากำไลมาชวนทำ อ่าของใช้จากฝาขวดอีกแล้วนะคะ วันนี้จะทำเป็นบายนะคะโมบายจากฝาขวดกันค่ะ แบบแรก ได้ฝาขวดหลากสีมาแล้วนะคะ เจาะรูตรงกลางค่ะ ใช้หัวแรงเจาะนะคะ เจาะเป็นรูตรงกลางอย่างนี้เลยค่ะ เออ นี่ นี่ค่ะ หรือบอกว่าอย่างนี้เลยค่ะ ตรงกลางนะคะ เอ๊บ เอาให้ลักๆสีนะคะ เจาะแล้ว เดี๋ยวเราเอามา อ่าร้อยเชือกกันเลยนะคะ ปิดไฟก่อนค่ะ ป้ากำไลจะร้อยเอ็นนะคะ เพราะว่า มันแข็งแข็งเนี่ยมันร้อยง่ายดีค่ะ เอ๊บ นี่ค่ะ อย่าพึ่งตัดตรงนู่นนะคะ ให้มันคล้องอยู่งี้ก่อนค่ะ นี่ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างคงไม่เป็นไรนะคะ นี่ ร้อยไปเรื่อยๆนะคะร้อยจนเรามัดได้เป็นวงกลมอะค่ะ มาเดี๋ยวป้ากำไลจะร้อยต่อนะคะ นี่ค่ะ ตอนตอนที่ทำแล้วก็ลองดูนะคะ นี่ยังไม่กลมนะคะ เอาใส่อีกหน่อยค่ะ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ แล้วแต่จินตนาการเลยค่ะ ใครอยากได้วงเหล็กวงใยได้เลยนะคะ นี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ทำให้มันเป็นกลมๆนะคะ ปึ๊บ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ ได้แล้วได้แล้วกลมบ้องบ้อง แล้วก็ หาฝาใหญ่ๆนะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่แปะไว้ตรงนี้นะคะ เป๊บเป๊บ ใช้ปืนกาวค่ะ แปะตรงกลางค่ะ นี่นะคะได้งี้นะคะ มาค่ะ เจาะรูนะคะ ปึ๊บ เจาะรูเสร็จแล้วนะคะ ร้อยเชือกค่ะ นี่ค่ะ แล้วตัดด้านนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ เจาะรูตัวนี้ค่ะ นี่ ได้แล้วจ้า ร้อยเข่าอันนี้นะคะ ปึ๊บ เดี๋ยวเราจะ ร้อยแฝนไว้ลักษณะนี้นะคะ เอาด้านแดงขึ้นบนค่ะ เดี๋ยวเรามัดด้านล่างก่อนนะคะ เดี๋ยวหลุดค่ะ ปึ๊บ นี่นะ เดี๋ยวเราเชื่อม เอา เอา เอากาวติดด้านบนนะคะ ปั๊บ นี่ค่ะ นะคะ ปึ๊บ เนี่ยค่ะ เท่านี้เราก็ได้โมบายสวยๆแล้วนะคะ สวยไหมคะ นี่